ออกกำลังกาย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะที่ Paris เรากำลังจะเดินทางนะคะ เพื่อไปรับแขกรับเชิญของเรา วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนจะไปรับแขกรับเชิญที่ไหนนะคะ แดดดีมาก ภาพเหตุการณ์ระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางไปรับแขกรับเชิญก็คือ ลมตีผมจนฟีบไปหมดแล้วแม่ นี่นะคะเราก็เดินทางนะคะมาถึงที่สถานีรถไฟแล้วเพื่อที่จะมารอแขกรับเชิญของเราสถานีรถไฟ Gare de l'Est ความจริงเรามา late นิดนึงเพราะว่า รถไฟเสียนะคะ ซึ่งก็เป็นปกติของ Paris อยู่แล้วที่รถไฟจะไม่มาตรงเวลา นี่นะคะเราอยู่ คนหมดรถไฟนะคะ เราก็ยังไม่เจอเพื่อนของเราเลย แขกรับเชิญหายอยู่ว่าไม่ได้ขึ้นมาบนรถไฟตอนนี้เราได้มองเห็นแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ฮัลโหล
ฟังโชว์
นี่นะคะก็คือเปิดตัวแขกรับเชิญนะคะที่ป้ายรถไฟ
สวัสดีค่ะ
เปิดตัวแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะ welcome เพื่อนแตงนะคะ
ค่ะ
เป็นแขกคนสำคัญของเราในวันนี้ รู้สึกเป็นไงบ้างคะพอมาถึง Paris
ก็ปกตินะ
เดินทางมาจากไหนคะ
จากที่บ้านที่เยอรมนีค่ะพอขึ้นไปนั่น
เดินทางมาไกลมากนะคะ จากเยอรมันเพื่อที่จะมา
ใช่
Paris หนึ่งวัน
นั่งรถมาตูดแข็งเลย5 ชั่วโมง
วันนี้นะคะเมดเราได้สปอนเซอร์มาแล้ว
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ
สปอนเซอร์ใจดีก็คือซื้อตั๋วให้10 รอบเลย
โอ้ยรายการนี้มีสปอนเซอร์เข้าด้วย
มีสปอนเซอร์
หรืออ่ะ
การจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟที่น่ากลัวที่สุด
อุ๊ยจริง
ใน Paris จริงมึง
<laughs> อี
ก็คือ Gare du Nord
เป็นการ welcome ที่น่ารักอบอุ่นมาก
ลูกเป็ดนะคะ ชื่อหนูเดียเคยมาสถานีนี้แล้วตอนมากูไม่ได้มาลงสถานีนี้มึง
ๆอืม โอ้ย <laughs> แล้วมึงก็พากูขึ้นสถานีนี้
เพราะว่า <laughs> นี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟนะคะ ซึ่งเราจะต้องรอรถกี่นาที
20
<laughs> ก็คือตอนนี้เราแผ่นหนึ่งก็คือล่มแล้ว
ล่มแล้วแผนหนึ่ง
เตรียมตัวว่าจะต้องไปขึ้นไปดูวิวสวยงาม รอรถไฟ 20 นาทีก็คือไม่ทันขึ้น
ต้องเลือกว่าอาหารหรือว่าจะชมวิวหรือว่าจะ
เพื่อนเลือกอะไรอะ
เลือกวิวเพราะว่า
<laughs>
ยังไม่ได้ขี้เลย
ทางฝรั่งเศสนะคะ ก็ดูไว้ไฟควรจะมาให้บ่อยกว่านี้ นี่คือนักท่องเที่ยวที่
ค่ะ ถึงว่าทำไมแน่นจังเลยรถไฟ <laughs> มาน้อย
นี่นะคะเราก็เดินทางขึ้นไปชม สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ เราเดินทางมาที่ประตู ชัยสมรภูมิ ว้าว แล้วก็กำลังจะพาน้องแตงนะคะ ไปขึ้นประตูชัยซึ่งเรา late ไปแล้ว 45 นาที
จำได้ว่าครั้งที่แล้วมาแล้วจะขึ้นแต่ว่าต้องเสียตังค์
อ๋อเหรอ
ใช่
เรากำลังเดินขึ้นบันไดนะคะ ไปที่ จุดชมวิวนะคะ ประตูชัยก็คือเป็นบันไดวนนะคะ แล้วก็จะเดินขึ้นไป เรื่อยๆออกกำลังกาย
ต้องอ่านก่อนไหมอ่ะหรือยังไง
ไม่ต้องไม่ต้อง ไปต่อเลยค่ะ
มึงไม่อยากให้กูรู้ประวัติอะไรเลย
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเปิดวิกิ
เล่าเลยเนี่ยตาม vlog ต้องให้ความรู้ด้วยนะเป็น
เดี๋ยว
vlogger
ความรู้ก็คือประตูนี้นะคะ เกิดมาสมัย นโปเลียนเราก็คือมาฉลองชัยชนะ
อ๋อท่านนโปเลียน เขาฉลองโดยการสร้างตึกเหรอ
สร้างประตูชัยนะเราไม่ใช่ตึก
แล้ว
แล้วก็แบบเป็นการ
เลื่อนเริ่มไม่หมุน
ต้อนรับแบบนักรบที่ไปรบมา ก็เลยถึงต้องมีชื่อทหารติดอยู่
เห็นน้องฟ้าแล้ว
ว้าวเตรียมพบกับวิวอันสวยงาม นี่ ที่เป็นถนน12สายนี่ แทนแทนแทน ตอนนี้นะคะก็ดูจากสภาพผมก็รู้แล้วว่า คือพูดไปเนี่ยไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าว่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่ประตูชัยแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นไงบ้างคะน้องแตง
สวยงามมากเลยค่ะ
ประทับใจไหมคะที่ได้ขึ้นมา
ประทับใจมากเลยค่ะตั้งแต่บันไดแล้ว
เห็นหอไอเฟลนะคะ เห็นวิวว่าถนน12สายนั้นมาประจบกันได้ยังไง
ประทับใจลมเหมือนกันนะ
ถนน12สายนั้นมาประจบกันนะคะ ที่ประตูชัยสมรภูมินี่เอง
ไม่ใช่
ก็อยู่ข้างบนเราก็จะเห็นแลนด์มาร์คทุกอย่างอยู่ใน Paris เลย
ค่ะ
ยกเว้นประตูชัย
ก็อยู่บน
ก็เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อนะคะ แตงไข่วันนี้จะไปไหนอีก
ค่ะหัวหัว
ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ภาคพื้นแล้วนะคะ ก็มาอยู่ใต้ประตูชัยตรงน
ไหี้ นสฉายไฟที่ไม่ไหม้หมด
อุ้ยร้อนอ่ะ ร้อนมาก คือไฟแบบ
มันลมมันมา
eternal แต่แต่งเอง <laughs> ความจริงไม่รู้
ต้องอ่าน Google เอา
ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวไปดูใน Google ให้ ก็คือไม่มีวันดับเพราะว่าเป็นการ ไว้อาลัยนะคะ ให้แก่
ทหารเหรอ
ใช่ ให้แก่ทหาร นี่ดู ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบชื่อทหารหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อชื่อของเขา
แต่เดาว่าใช่เนี่ยจะมีแบบเต็มเลย
นามสกุลหรือเปล่า
มาเพราะว่าก็สวยอ่ะ เออ ก็สวยดีออก แล้วเสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อคะ
ไป
เราจะไปทานข้าว
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพาน้องตาลไปเดินชองซีลิเซ่ค่ะ ไป
อ๋ออุ๊ย
ช็อปหลุยส์วิตตองกันหน่อย
อุ๊ยอุ๊ย
เยี่ยเลย โอเคแล้วเจอกัน
ไม่ได้ค่ะ